สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้พี่ก็มีของมาโชว์ ของถูกมาโชว์ เป็นอะไร เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันดีกว่าว่าเป็นอะไร ของถูกและดีหรือเปล่า เปิดเลยดีกว่าเนาะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวหาที่เปิดก่อน มัน ซีนดีมากเลย เช็คของกัน ชิ้นแรก เป็นถุงมือ มีถุงมือด้วย อันนี้พี่ซื้อเป็นชุดนะคะ ไม่ได้ซื้อแยก ชุดหนึ่ง เดี๋ยวบอกราคาแล้วจะตกใจ เดี๋ยวดูของก่อนว่าครบไหม อันนี้ก็จะเป็นแผ่นเหล็ก แผ่นเหล็ก คือดัมเบลที่พี่ซื้อเนี่ย เอ่อมันเป็นดัมเบลที่สามารถเพิ่มน้ำหนักได้ ไม่ได้เป็นดัมเบลแบบสำเร็จรูปที่แบบว่า เอ่อ สามโลก็คือสามโลมันไม่สามารถเพิ่มหรือลดได้ แต่อันเนี้ย เราซื้อแบบ มันเป็นก้านแบบนี้ เนี่ยค่ะ แล้วเราก็ใส่แผ่นเหล็กเนี่ยเข้าไป มันก็สามารถเพิ่มได้ เราจะเอากิโลก็คือได้ ปกติราคาทั่วไปเนี่ย ถ้าซื้อเฉพาะแกนอย่างเงี้ยค่ะ ห้าร้อยเก้าสิบบาท ห้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ต่อหนึ่งอัน แล้วก็ แผ่นเหล็กเนี่ย กิโลละหนึ่งร้อยบาท เพราะฉะนั้นเนี่ยเราซื้อห้าร้อยเก้าสิบบาท เราเพิ่งได้แค่นี้ ถ้าเราจะเอาแผ่นเหล็กน้ำหนักเท่าไหร่เราก็ต้องซื้อเพิ่มอีก แล้วเราก็ต้องเล่นสองอัน ใช่ไหมคะ สองอัน เล่นสองข้าง ดัมเบลก็ห้าร้อยเก้าสิบ สองอันก็เป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบบาท อืม ยังไม่ได้แผ่นเหล็กเลย แต่ชุดเนี้ยพี่สั่งมาในราคา หนึ่งพั ยี่สิบเก้า บาท หนึ่งพันยี่สิบเก้า บาทอะ มันจะมีแผ่นเหล็กให้ อ่า สี่กิโล สี่กิโลสี่แผ่น คือน้ำหนักทั้งหมดเนี่ย ยี่สิบกิโลอ่ะ เออ ยี่สิบกิโล ถ้าเราไปซื้อแยกอย่างที่พี่บอก กิโลละหนึ่งร้อยบาท ยี่สิบกิโลก็ สองพัน แล้ว ยังไม่รวมแกนนี้เลย และอันนี้เขามีแถมบาร์ให้ด้วย เดี๋ยวเรามาเช็คกันว่ามันได้ครบ ยี่สิบ โลไหม แล้วก็ได้ครบชุดไหม ในราคา หนึ่งพันยี่สิบเก้า บาท อ่ะ อันนี้ก่อน แกนมีให้สองอัน แล้วก็ตัวนี้จะเป็นบาร์ คือบาร์เอาไว้ต่อแกนเนี้ยค่ะ เป็นบาร์เบล เป็นบาร์แบบเอาไว้ยก ด้วยก็ด้วย ได้ด้วย ดีเลย แล้วเรามาดูแผ่นเหล็ก ว่าได้ ยี่สิบ กิโลไหม อันนี้ หนึ่งกิโล หนึ่งกิโลสองแผ่น หนึ่งกิโลสามแผ่น หนึ่งกิโลสี่แผ่น อันนี้ หนึ่งกิโล เป็นสี่กิโลละ สี่แผ่น แล้วก็อันนี้กี่กิโลเนี่ย หนึ่งจุดสองห้า หนึ่งจุดสองห้า กี่แผ่น หนึ่งจุดสองห้า อุ๊ย หนึ่งจุดสองห้า สี่แผ่น ก็เป็น หนึ่ง สอง สาม หกกิโล อุ๊ย อันนี้สี่ อันนี้หก เป็นสิบโลแล้ว สิบโล สองกิโล สองกิโลหนึ่งแผ่น สองกิโลสองแผ่น สองกิโลสาม สองกิโลสี่ สี่แผ่น สอง สี่ หก แปด แปด หนึ่งจุดสองห้า ก็เท่ากับ ไม่ใช่สิ สองโล สอง สี่ หก แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบสี่จุดห้า สิบสี่จุดห้า กับ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด อ่ะ นี่สิบเจ็ดโลเองอ่ะ นี่สิบเจ็ดโลเองอ่ะ ยังไงเนี่ย เดี๋ยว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 พี่ เดี๋ยวไปดูก่อนว่ามันยี่สิบโล สรุปมีสิบเจ็ดกิโลนะคะ แผ่นเหล็กมีสิบเจ็ดกิโล ยี่สิบกิโลคืออะไร หรือว่ามันรวมบาร์นี้ด้วย แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ถือว่า ราคาโอเคนะคะ หนึ่งพันยี่สิบเก้าบาททั้งชุดนี้ เล่นได้เลยนะคะ อยู่บ้านก็สามารถเล่นอกได้นะคะ เพราะว่ามันสามารถเพิ่มน้ำหนักได้ อก แขน ไหล่ เล่นได้เลยนะคะ ตามที่พี่เล่น หนึ่งชุด หนึ่งพันยี่สิบเก้าบาท ถ้าใครมีงบซื้อเลย พี่ว่ามันถูก